สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ด้วยน้ำว้าหักซะแล้ว พอดีออกมารดน้ำต้นไม้ พอดีจริงๆเขาเอนอยู่ ตอนที่ลมแรงๆไม่เป็นไร <coughs> ดูดิ เสียดายไหม ยังไม่ได้เวลาเขาเลยด้วยซ้ำเอาไปแกงนะเก็บไปแกงได้เนี่ย เนี่ย เอาไปหั่นๆแล้วไปแกง กะทิได้เลย เสียดาย แต่ถ้าวางไว้นานๆเขาก็สุกกันเนี่ยทำเล่นไป ถ้าวางไว้นานๆเขาก็สุก โอ้ยหัก ออกมารดน้ำต้นไม้เนี่ยถึงได้เห็น โอ้เช้าๆอากาศดีแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเลย ตัดต้นแล้วทำปุ๋ยหมักเลยเนี่ยพวกนี้ทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดีเลยนะ หลายคนยังไม่รู้นะจ๊ะ ว่าต้นกล้วยเขาสามารถทำเป็นปุ๋ยได้ จริงๆอ่ะ คนที่ทำไร่กล้วยเนี่ย เขาได้ประโยชน์ทุกส่วนเลย เอาไปขายได้ทุกส่วนเลย หน่อก็ขายได้ เอ่อหยวกก็ขายได้ แกน จริงๆแกนกล้วยกับหยวกกล้วยเขาก็ต่างกันอยู่แล้วนะ คือแกนในก็เอาไปแกงได้เหมือนกันอันเนี้ยใบตองก็ไปทำอะไร ไปขายได้ ขายได้ทุกส่วนเลย ทำประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนอ่ะกล้วยเนี่ย ปลูกกล้วยขาย คือเขาจะ สร้างรายได้ให้เราตลอดนะเขาแตกหน่อไง กล้วยจะมีหน่อให้ขายตลอด เดี๋ยวตัดก่อน ตัดตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยว ป๊าป๊ายังไม่ลงมาใช่ไหม ตัดเองก็ได้ อืม โชะ พืชเป็นพืชอวบน้ำเนี่ย ทำให้เรา เป็นปุ๋ยชั้นดี อือยางกล้วยด้วยกัน เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่ถนัด ถ่ายไปตัดไปไม่ถนัด รอแป๊บ เรียบร้อย พอสไว้ก่อน เว้ย เดี๋ยวก็สับสับสับนี่เราจะไปใส่มะนาว มะนาวชอบ คือต้นพืชทุกชนิดแหละเขาก็ชอบปุ๋ยของต้นกล้วยไง แต่ที่เราก็จะเน้นไปใส่ มะนาว หอบหอบ ความเฒ่าชรามาเยือนทุกปีนะ มันทำให้สุขภาพร่างกายของเรา เสื่อมถอยไปตามกาลเวลา มันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตไง ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น พวกเราแค่ดูแลสุขภาพ ให้ดี ไม่ให้เจ็บให้ป่วย จนกว่าจะถึงเวลานั้นน่ะ ถึงเวลาที่เราแก่มากๆแล้วทำอะไรไม่ได้ นั่งเฉยๆนอนเฉยๆอย่างนั้นน่ะ แต่ไม่อยากให้ถึงวันนั้นนะ บอกตรง ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้แบบร้องขอได้นะ ถ้าจะต้องจากโลกนี้ไป ขอหลับแล้วไปเลยอ่ะ นอนหลับแล้วไปเลยอ่ะ ไม่ต้องเข้าเข้าออกโรงพยาบาล ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น มันก็ไม่ได้ไง <laughs> นะ ถ้าขอได้แบบนั้นก็ดีสิ แล้วกฎหมายบ้านเราก็ยังไม่มีใช่ไหม การุณยฆาตอะไรเงี้ย ซึ่งแบบคนป่วยเจ็บปวดทุกข์ทรมานนานมากเลย แล้วก็ขอร้องให้ทำช่วยช่วยช่วยหน่อย ช่วยให้พ้นทุกข์หน่อยอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีใช่ป่ะ เออ ก็ทนร้องโอยโอยนอนโอดโอย ใช้ยาแก้ปวด ใส่ยาแก้ปวด ฉีดยาแก้ปวด ฉีดมอร์ฟีนให้อยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็ให้หลับ จะได้ไม่ปวด มันเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ย คือบางทีบางครั้งมันต้องแบบ สงสารคนป่วยนะ ที่เขาอยาก เขาอยากพ้นทุกข์อ่ะ เขาไม่อยากทรมานแล้ว แต่ด้วยจรรยาบรรณของแพทย์ เขาต้องให้หมดลมไปเอง ให้สภาพร่างกาย ชัตดาวน์ไปเอง อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคนที่นอนเจ็บป่วยทุกข์ทรมาน ก็ต้องทนไป ใช่ถ้านอนอยู่ในโรงพยาบาลเจ็บป่วยเนี่ย ยังมีมอร์ฟีนให้ แต่อยู่กับบ้านเนี้ย <laughs> ถ้านอนเจ็บป่วยอยู่บ้านเนี้ยจะทำไงอ่ะ ก็กินยาแก้ปวด แค่นั้นเองอ่ะ แล้วมันทรมานไหมล่ะกว่าจะแบบ โอ้ย เนี่ย เราถึงได้บอกว่ามันบางสิ่งบางอย่างมันต้องแก้ กฎหมายหรือเพิ่ม เพิ่มเข้าไปออกกฎหมาย เราเชื่อว่าทุกคนประชาชน จะเห็นด้วยกับกฎหมายข้อนี้ ต้องการ พ้นทุกข์ ทรมานจากโรค ที่เป็นอยู่ ขอเซ็นก่อนได้ไหมเซ็น ญาติเซ็นก็ได้ แบบเนี้ย เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันยังไม่มีกฎหมาย ตัดแล้วเดี๋ยวไปเก็บแล้วบน <coughs> เดี๋ยวกันไหน ส่องดูหน่อยสิ แตกยอดยังเพิ่งจะทำไปจะมาแตกยอดได้ไง อันนี้เป็น peanut butter ของน้องหนวด ที่เราตัดจนกุดนะ แล้วก็เอากิ่งมาปักชำกิ่งยังเขียวอยู่ เออกิ่งยังเขียวอยู่ สวัสดีค่ะคุณป้า มาลมมันพัดค่ะคุณป้าขออนุญาตขออนุญาตลมมันพัดค่ะอุ้ยคุณป้าใส่ชุดสวย ใช่ตอนนั้นน่ะแล้วเขาเอนแล้วต้อมยังไม่ได้มาค้ำไง ล้มเลย เช้ามารดน้ำต้นไม้ ใช่ค่ะ คุณป้าแข็งแรง ใครอยากแข็งแรงเหมือนคุณป้าต้องออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้เราโรยไว้จำไม่ได้ นี่นี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขืออะไรจำไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเอาดินมา กลบให้หน่อยเผื่อรากจะลอยต้องเอาดินมากลบเขาไว้นะ รอลุ้น อันนี้หม่อนเชียงใหม่พี่หนุ่ยมัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย ไปติดต่อหาซื้อ <coughs> ต้นไม้บอนสีไม้ด่างพืชมงคลได้เลยน้องปอกับน้องหนวดเลยขยันขยันไปนะพวกเรามันยังต้องทำไง ชีวิตพวกเรามันยังต้องทำงานหาเงินน่ะ อย่างที่เราจะพูดเสมอว่าพวกเราไม่ได้ใช้น้ำใช้ไฟฟรี แล้วค่าไฟแพงๆเงี้ยมันจะต้องมีการ คือมันต้อง มันมีวิธีเข้าใจเปล่า เราถึงบอกโซล่าเซลล์เนี่ยครัวเรือนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องเอามาช่วยประชาชน พลังงานสะอาด นี่แหละที่มันจะช่วยภาระค่าใช้จ่ายบางคนทำงานมาทั้งเดือนน่ะ ทำงานมาทั้งเดือนเลยเงินเดือนนะมาจ่ายค่าไฟเกือบหมดแล้วอะ เราว่ามัน ไม่ใช่นะ พลังงานทางเลือกอะพลังงานสะอาดอะเอามาใช้สิจะช่วย เอ่อ ช่วยประชาชนช่วยลดความเดือดร้อนให้ประชาชนได้เยอะมากเลยนะ อย่างแก๊สเห็นไหม เราเคยเห็นแล้วที่เขาใช้มูลสัตว์น่ะ มูลสัตว์ หรือใช้ขยะเนี่ย ทำก๊าซทำแก๊สใช้ใน แจกจ่ายในครัวเรือนแล้วทำไมถึงไม่มีใคร สานต่อ ทำไมไม่ไม่โปรโมท ฮะ แก๊สจากมูลสัตว์ แก๊สจากพวกหมักการหมักต่างๆเนี่ย ทำสิมันก็เป็นการลดขยะอ่ะ ใช่เปล่า ทำไมไม่ทำอ่ะพวกเนี้ยมันสามารถช่วยลดความเดือดร้อน ค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดี ทำไมถึงไม่ทำไม่คิด เพราะอะไร กลัวจะเสียผลประโยชน์มหาศาลใช่ไหม อนาคตข้างหน้ายังไงก็ต้องทำ จะบอกให้ อนาคตข้างหน้ายังไงก็ต้องทำ เพราะสิ่งที่สิ่งที่เราพูดนี่คือจะทำให้ประชาชน เขามีชีวิตที่มีความสุขดี คือ หาเงินมายังไม่มีเงินเก็บเลยมาจ่ายค่า ไฟค่าแก๊สอะไรเงี้ย ที่เราบ่นๆนี่เอาไปคิดด้วยนะถ้าใครหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ยินแล้วอ่ะช่วยหน่อย พลังงานทางเลือกอ่ะ โซลาร์เซลล์ครัวเรือน มีพนักงานการไฟฟ้าบ่นเรื่องค่าไฟไหม ถามหน่อยมีป่ะ มีพนักงานการไฟฟ้าบ่นไหม ว่าค่าไฟเขาแพง ค่าไฟแพงมากเลยของพนักงานการไฟฟ้า เขาบ่นไหม ไปถามเพื่อนๆที่ทำงานการไฟฟ้าดูก็แล้วกัน เขามีสวัสดิการต่างๆ ให้กับพนักงานการไฟฟ้า ก็ลองไป คิดคำนวณเอาดูแล้วกัน พลังงานทางเลือกโซลาร์เซลล์นะจ๊ะ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะวันนี้รวยพรุ่งนี้จน วันนี้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้ป่วย เข้าใจใช่ไหม ดูแลสุขภาพดีๆเด้อ ไปละแค่นี้นะ